ต้องการความช่วยเหลือ จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลและได้รับ boarding pass หรือตั๋วเดินทางเรียบ ในความไม่สะดวกขอบคุณค่ะ
กับผมนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 10
เรียนท่านนายกครับกับผมขออนุญาตนำเรียน ในภาพรวมของ ผู้โดยสารที่ต่างประเทศที่ได้รับสิทธิ์เข้ามาในประเทศไทยจะสังเกตว่าเราจะกันไม่ให้เข้าไปในอาคาร หลังนอกเหนือจากจะผ่านการตรวจคัดกรองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยปกติแล้วในส่วนของการท่าอากาศยานอู่ตะเภาเมื่อมีอากาศยานเข้ามาเราต้องทำการตรวจสอบ 1 เป็นกลุ่มของ Diplomatic Clearance คือได้รับการอนุญาตเป็นทางการนะครับ 2 ต้องมีแผนการบินที่เข้ามาและ 3 ต้องมีเอกสารยืนยันเรื่องสุขภาพเข้ามาด้วยเป็นระดับแรกการท่าอากาศยานอู่ตะเภาจะยังไม่อนุญาตให้เครื่องเข้ามาเทียบที่สะพาน ให้จอดอยู่บริเวณลานจอดหลังจากนั้นก็ทำการ สื่อสารกันภายในระหว่างหอบังคับการบินกับในเครื่องบินว่ามีผู้โดยสารใดที่มีอาการผิดปกติเช่นไอจามเป็นไข้ ตาแดงมีเสมหะเหล่านี้เป็นต้น ถ้าหากว่าไม่มีพฤติการ ผิดปกติประกอบกับมีเอกสารที่ยืนยันเรื่องสุขภาพไปที่เรียบร้อยแล้วจึงเข้าสู่กระบวนการที่จะมาเข้าในท่าอากาศยาน
คัดกรองอุณหภูมิร่างกาย และสอบถามอาการทางระบบทางเดินหายใจ ถ้าเกิดพบว่ามีไข้หรือว่ามีอาการที่ต้องสงสัย PUI จะมีการสอบสวนโรคเบื้องต้นและนำแยกกักไว้ที่ห้องแยกกัก นะคะ แล้วก็ประสานผู้เกี่ยวข้อง COE ก็คือใบอนุญาตเข้าประเทศของกระทรวงการต่างประเทศ ใบตรวจสุขภาพ Fit to Fly Form หลังจากนั้นเมื่อเอกสารครบแล้วเราด่านควบคุมโรคจะออกเอกสารกักกันตามพรบโรคติดต่อ และจะนำส่งสู่ ตรวจคนเข้าเมืองเพื่อเข้าสู่พิธีการเข้าเมืองต่อไปมีการทำลายเชื้อ แล้วก็นำสู่สถานกักกันที่ราชการจัดให้ ขออนุญาตนำเรียนท่านคณะท่านนายกเป็น ผู้เดินทางเข้าประเทศค่ะ จุดแรกจะเป็นจุดคัดกรองอุณหภูมิค่ะ
ครับสำหรับจุดแรกนะครับจะเป็นการคัดกรองอุณหภูมิโดยเครื่อง thermoscan นะครับผมก็ในจุดนี้นะครับณอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ก็คือ 37.5 ในส่วนที่ 2 ต่อไปนะครับ
เชิญไปจุดที่ 2
ผู้โดยสารนะครับกรอกแบบต8ตั้งแต่บนเครื่องนะครับก่อนเดินทางมาถึงนี้นะครับโดยรายละเอียดจะประกอบไปด้วยประวัติทั่วไปของ
กำหนดนะครับ แล้วก็จะทำการตรวจเช็คเอกสารทั้งหมดตาม line list นี้นะครับผม ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบตมนะครับตม6ได้รับการผ่านการคัดกรองโรคจากด่านควบคุมโรคเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนที่ 2จะเป็นต8นะครับและส่วนที่ 3จะเป็นส่วนของใบกักตัวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อเอกสารครบถ้วนถูกต้องหลังจากนั้นก็จะนำสู่วิธีการตรวจคนเข้าเมืองต่อไป
ผมพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเมืองขอมอบหมายให้ท่านรองสมพงษ์ชัยจันทร์ซึ่งรับผิดชอบบรรยายขั้นตอนกรณี ภาวะในเครื่องแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ
สำหรับช่องโน้นจะเป็นให้กับทางลูกเรือนะครับ แล้วส่วนผู้โดยสารทั่วไปก็จะมาช่องนี้ครับ ขั้นตอนทั้งหมดของสตมเนี่ยไม่เกิน 40 วินาทีต่อคน
ไปตรงนี้นะ
ระบบ biometric ครับต้องขอบพระคุณท่านครับ
Biometric
เพราะว่า เราตรวจมาประมาณ 66 ล้านคนแล้ว นะครับ แล้วก็สามารถตรวจคน overstay ตรวจคนที่มีหมายจับเนี่ยเกือบ 4,000 overstay ประมาณ 300,000 คน
Bio ครับ
ต้องสแกนลายนิ้วมือนะครับ
ช่วงนี้เรา
เปิดนะครับ
ครับ
โอเค